สวัสดีค่ะวันนี้นะคะที่บริเวณนี้นะคะก็คือบริเวณสวนขององ,งุ่นนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็เลยากจะพาเพื่อนๆมาชมสวนอง,งุ่นที่คนญี่ปุ่นเขาทํากันนะคะอง,งุ่นพันธุ์นี้มีชื่อว่าไซมัสทัตค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูข้างในกันนะคะนะคะองุ่งงนชนิดนี้นะคะก็มีราคาค่อนข้างแพงนะคะแล้วก็เป็นพันธุ์ใหม่นะคะก็ เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงด้วยค่ะวันนี้นะคะก็มีเกษตรกรคนญี่ปุ่นนะคะเขากําลังอ,อยู่ในสวนนี้นะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปดูไปถามนะคะว่าเขาทําอะไรกันในสวนนี้นะคะอ่า,อางุนพันุ์นี้นะคะเป็นพันุสีเขียวนะคะเนื้อเขานะคะจะไม่เละน้ําฉ่ําเยิ้มออกมานะคะแล้วก็มีรสหวานค่ะถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เห็นนี่นะคะเขาก็ทำหลังคาพลาสติกไว้ให้ต้นอ,นะองุ่นด้วยนะคะแล้วก็ข้างนอกก็ล้อมรอบด้วยตาข่ายค่ะค่านี่ค่ะลูกเขาเล็กๆนะคะกำลังน่ารักเชียวค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรคนญี่ปุ่นกันเลยค่ะ うおすごいね。あ、小さいの取る？取ってね。あのね、やっていかないとね。ああ身が大きいならないとか？ならないっていうそれもあるんだけど。うん、計算しなきゃできないです。これ。っぽい？うん。もったいなくない？うん、いいだよ。これ一つの枝に一つしかならせないからかないから。<coughs> これでね。 อันนี้ก็คืออง,งุ่นที่เขาตัดทิ้งนะคะเพราะว่ามันมีนเกินนะในกิ่งหนึ่งะคะงงเขาให้มีอยู่พวงเดียวเองนะคะอ่าวดเอน่เอด,เอดอนคราว่ดะนอกจากนั้นนะคะเขาก็จะตัดตัดอะไรนะใบยอดอ่อนออกนะคะเพื่อไม่ให้ต้นเขานะคะไปเลี้ยงบำรุงที่ใบ,บย,ยอดอ่อนแท,น,ทนตัวขององ,งุ่นค่ะก็เลยต้องตัดทิ้งนะคะ うんこれを持っていかれるとね、うん、身がいかくならないで、逆に<ー>やたら多くても困るんですようんね。多くても少なくてもさつまいもと一緒でねうん,うん。身が小さいとっちゃうとかね ค่ะเขาก็จะตัดแต่งผลขององุ่นนะคะให้เหลือสักให้เหลือ40ลูกนะคะใน1พวงนะคะเรียงกันตั้งแต่โคนขึ้นมานะคะโคนนี้ก็จะเป็น5 5 4ห3 2เนี้ยนะคะมาจนถึงปลายพวงนะคะก็มี40 40ลูกนะคะแล้วก็เขาก็ต้องทําแบบนี้นะคะให้เหมือนกันหมดนะคะให้ได้40ลูกนะคะของทุกพวงเลยะค่ะ ยงองอค่ะแล้วเขาก็จะคำนวณนะคะว่าลูกหนึ่งนะคะจะมีน้ำหนักอยู่13.5กรัมนะคะเขาก็มาคูณ40นะคะได้เท่ากับ540กรัมในหนึ่งพวงนะคะเขาจะคำนวณแบบนี้นะคะให้พวงหนึ่งก็มี500กว่ากรัมเนี้ยค่ะให้มันเท่าๆกันหมดเลยนะคะให้นี่เอ้ 。だいたいそのぐらいが。そหのあの何計าเราคำนถ้าเรานวณถ้าเราค้าเราคำนวณถ้าเราคำนวาเでしょうん。้าเรนเาคาเรนาาเางวาคำ ใจดีมากเลยค่ะบอกรายละเอียดได้หมดเลยนะคะไม่มีการกักไว้นะคะการตัดแต่งผลขององุ่นนี่นะคะเขาจะตัดแต่งอยู่สองรอบนะคะรอบแรกเขาก็ทําให้ผ่านไปนะคะแล้วก็รอบสองนี่นะคะเขาก็จะมาตรวจดูความเรียบร้อยอีกทีนึงค่ะบางทีลูกเขาจะพันกันอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็มาตกแต่งให้มันสมบูรณ์ให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ 一回ねやってもう一回二回目やるね。การทำอังหุ่นนี่ก็ดูแล้วก็ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะก็คือต้องทำทีละพวงลพวงก็ต้องดูลูกน้าปลูกด้วยว่าให้ได้40ลูกอะไรอย่างเงี้นะคะต้องคำนวนต้องดูหลายๆอย่างกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานเหมืกันนะคะสมมติว่าหมอหมอตั้งมาได้ยังไงสินรันดาคัน อ頭使うだ่いや頭使うっていうよりもね、うん、なんか焦るんだってใช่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 ใชンใช่่ะใใน่ 10, ่่ ในอุ่นนี่นะคะพอช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวได้นะคะเขาลุงคนนี้นะคะเขาไม่ได้เอาไปฝากขายที่อื่นเลยนะคะเขาจะเปิดขายที่หน้าบ้านของเขาเลยค่ะก็คือแบบขายตรงอย่างนี้เลยนะคะอืมเออあの発送とかうんそうするねまたは個一個らいくらのうんだいたい千円前後ぐらい จเย็นๆค่ก็ถามเขานะคะเวลาเขาขายที่หน้าบ้านเขนาะเขาขายพวงเท่าไหร่ค่ะเขาบอกว่าประมาณ1,000เย็นค่ะหรือถ้ากิดเป็นบ้านเราก็พวงละสา300บาทนะคะมาใช้ไหนเนี่ยอ้ยค่ะโอยเนีคุณจีว่านั่นเด่นคุณอะไรเด็กสกัดเด็กกีลุดนมาเด็นอมีเด นนั่เอโงนี่นะคะเขาสามารถกินผลได้นะคะอายุแค่สองปีนะคะเขาก็เริ่มออกผลแล้วนะคะโอ่อืมสวยเนี่ยดูนี่อดูคนน่าเห็นนะมุกอ่ะ พ่อจิลุงเขาบอกให้ไปดูต้นที่เขาอายุ3าปีนะคะว่าเป็นยังไงมากนะคะมันอยู่ตรงมุมโน้นน้องกำลังจะหาอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะคนรเอดอนเลค่ะเจ๊กูเอได้กเอโซนันดาอันนี้นะคะบุโดนี่นะคะ ไม่ใช่บุโดร์หรออะไรนะมังอ่งอ่งงุนนะคะอ่งงนุนใส่มาสกามินนะคะสองปีกว่าสามปีนี่เขาก็ออกผลได้แล้วนะคะอันที่ต้นที่เห็นนี่นะคะก็คืออายุสามปีนะคะเขาก็ออกผลแล้วเต็เมไปหมดเลยค่ะเนี่ย

ในพวงหนึ่งนี่นะคะเขาก็ลุงเขานะก็จะเหลือไว้ที่ตรงโคนนะคะประมาณสามลูกนะคะเพื่อเอาไว้ตรวจสอบความหวานขององุ่นนะคะว่ามีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ความานขาข้างนนะคะที่ของลมนี่นะคะเขามี26่นะคะมีระดับที่ยี่สิอ๋ไม่ใช่ค่ะย4่ี่นะคะในระดับสูงนี่ก็เป็น26ค่ะก็ถือว่าหวานเลยนะคะอะไรอามายสึนิหระนี่กรเป็นเนื้อสัตว์ แพงとかเไ่แต uh, so uh ่ก so so mm. mm ็อร่อยฮัมโกันอะไรอยู่ตนนี้นะคะเราก็ถามลูกนะคะว่าใส่อะไรเป็ื้อคือูกบอกว่าเสื้อนี้นะคะทำให้เย็นสบายค่ะบอแคอามือลองไปจับดูข้างในนะโหเย็นสบายจริงค่ะใายร้อนได้เลยนะคะเนี่ยจะอันนนใ้โซ่นอยมาแกกฟุตเตอรนาะมนันเน่นอ๋อ อังโหน่นี่นะคะเขามีอายุนะคะ25ขึ้นไปนะบางที่ก็50นะคะก็สอบถามจากลุงเขานะคะลุงเขานะคะบอกว่าพอถึงตอนนั้นนะคะเขาคงจะจากไปก่อนนะคะก็เป็นการคุยหยอกล้อกันสนุกสนุกนะคะก่อนที่จะจากลุงเขาไปค่ะ ロロングロンググだよいいいでしちち <laughs> も、こっち楽しいから何気持ちいいよたかありがとうございまし <laughs> た寄って。 ก็บอกลาลุงเรียบร้อยแล้วนะคะต่อวันนี้ได้พาเพื่อนเพื่อนมาเยี่ยมชมสวนองุ่นนะคะที่อร่อยอีกพันหนึ่งนะคะก็ะได้ความรู้บางอย่างติดไปด้วยนะคะก็นำมาฝากเพื่อนๆค่ะก่อนจะออกจากสวนนะคะก็พาเพื่อนๆมาชมองุ่นนะคะที่เขาตัดแตง่งลูกเขาเรียบร้อยแล้วะคะ่ะกับที่ยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ ที่เห็นนี่นะคะก็คือยังที่ไม่ได้ตัดแต่งลูกเขานะคะก็เป็นพวงลูกดกมากเลยค่ะหากเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะอย่าลืมนะคะมาชิมให้ได้นะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะย้ำอีกทีนะคะก็จะกินได้ในเดือนอประมาณวันที่15สิงหาคมขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะสําหรับการเข้ามารับชมและก็ให้กําลังใจทางเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะถ้าหากมีคําถามอะไรก็เชิญเขียนไว้ใต้คลิปได้นะคะ วันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาชมเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าน,นะคะสวัสดีค่ะ